คนเกิดนักษัตริย์มะแม ปีแพะ พลังธาตุดิน เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนละกา พลังโลหะธาตุไม้ พลังธาตุของเดือน บั่นทอนและปะทะธาตุประจำตัวของคนปีมะแม ส่งผลให้ในเดือนนี้งานของคนปีมะแมจะมีเรื่องยุ่งยากในด้านการงานที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่น อยู่ในภาวะจำยอม เสียเปรียบ อาจถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนใกล้ชิด คนรอบข้างนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ โดยเฉพาะคนปีมะแมที่เกิดพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และ สองพันห้าร้อยสิบ จะต้องมีสติและรอบคอบในการทำงาน หรือต้องแบกรับภาระแทนเพื่อนร่วมงาน มีเกณฑ์เสียเงิน ต้องระวังการถูกหลอกให้เสียทรัพย์ ส่วนคนปีมะแมในรอบที่เหลือ ควรอยู่อย่างสงบ และควรมีระยะห่างจากคนรอบข้าง ต้องระวังเรื่องสุขภาพ เพราะในพื้นดวงมีเกณฑ์เจ็บป่วย เป็นโรคที่เกิดจากความเครียด ควรงดเว้นการเดินทางไกล ด้านการงานมีปัญหาจุกจิกให้ต้องแก้ไขหรือรับผิดชอบแทนคนอื่น หากค้าขายต้องดูแลลูกค้า และงานเอกสารให้ดี ด้านการเงิน มีเกณฑ์เสียเงิน ควรระวังเรื่องการใช้จ่าย ด้านความรัก ควรพูดจากันด้วยเหตุและผล ระวังเรื่องเข้าใจผิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง ด้านสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดี เพราะในพื้นดวงมีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะแม สวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องประดับโทนสีธาตุไฟ เพื่อช่วยเสริมพลังธาตุประจำตัวของคนปีมะแม จะทำให้พื้นดวงคนปีมะแม มีผู้ช่วยเหลือให้ผ่านพ้นอุปสรรคในด้านการงานและการเงินไปได้